สวัสดีครับ ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามติดอันดับโลก โดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจ คงต้องยอมรับนะครับว่า ใต้ท้องทะเลอันดามันนั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างพากันยกย่องว่า เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำจริง ๆ ภาพความสวยงามของมวลหมู่ปะการังที่เห็นอยู่นี้ คงจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดี ถึงความสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย เพราะความสวยงามของเจ้าปะการัง สิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวงนี่แหละครับ ที่เปรียบเสมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลงไหล และพากันมาเยี่ยมเยือนท้องทะเลไทยอยู่เนืองๆมีหลายคนเข้าใจผิดครับ คิดว่าปะการังเป็นก้อนหินหรือเป็นพืช ซึ่งโดยแท้จริงแล้วปะการังนั้นจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โครงสร้างภายนอกเป็นหินปูนที่ตัวปะการังสามารถสร้างขึ้นเองได้ โดยอาศัยแคลเซียมจากน้ำทะเลครับ โดยทั่วไปแล้วปะการังแผ่นและปะการังกิ่ง จะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วกว่าชนิดอื่น อย่างเช่นปะการังเขากวางบางชนิด จะเจริญเติบโตเฉลี่ยได้กว่า 10 เซนติเมตรต่อปี ในขณะที่ปะการังก้อน มีอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยเพียงประมาณ 1-2 เซนติเมตรต่อปีเท่านั้นครับ ทราบอย่างนี้แล้ว คงจะไม่ต้องบอกนะครับว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในการที่จะฟื้นฟูปะการังที่ถูกทำลาย ให้กลับมาสวยงามดังเดิมภายในระยะเวลาอันสั้น
ที่ผ่านมาเรามีแนวปะการังที่เสื่อมโทรมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะในประเทศไทยทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องเร่งก็คือเร่งฟื้นฟูแนวปะการัง นะครับ ก็คือกันพื้นที่บางแห่งไว้ไม่ควรจะให้คนเข้าไป ยุ่งเกี่ยวมากนักอีกอันหนึ่งซึ่งเราพบว่าเป็นแนวคิดที่น่าจะทำได้ก็คือการสร้างแหล่งดำน้ำเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนไปดู โดยใช้วัสดุเทียม เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีค่อนข้างจะดี แล้วก็ มีคนสามารถที่จะทำปะการังได้เหมือนกับของจริงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปะการังแบบกิ่งก้านปะการังแบบ อ่อนไหวนะ ที่สามารถที่จะทำให้สีสันก็ดูคล้ายของจริง เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะช่วยได้เยอะนะครับในการที่จะไม่ไปทำอันตรายธรรมชาติเขา
รายการโลกสีน้ำเงินสัปดาห์หน้า จะนำเสนออนาคตของเต่าทะเล อย่าพลาดชมครับ